แช่แข็งไป ฮิตสึกายะ โทชิโร่บอม ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นตัวละครแจกฟรีอิซึกายะ โทชิโร่เราจะได้ตัวละครนี้นะครับจากการ login 7 วัน และก็วันที่ 8 เนี่ยเราจะได้ชิปเศษอีก 50 ชิป ถ้าได้มา 50 ชิปปุ๊บเราสามารถอัปเกรดตัวละครนี้นะครับขึ้นสู่ 4 ดาวได้เลย แต่ณปัจจุบันตัวละครอิซึกายะ โทชิโร่ของผมก็อยู่แค่ 3 ดาวเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าเห็น 3 ดาวนะครับผมก็อัปเกรดเลเวลตัวละครเนี่ยไป 40 แล้ว และก็อัปเกรดเลเวลอาวุธพื้นฐานนะครับไป 40 เช่นกัน ขาดอันนี้ฮะตังหมด <laughs> ดูตังเหลือ 1,686 เท่านั้นเองนะฮะน้อยมากๆ อย่างว่าตังไม่พอใช้ฮะทำหลายตัวจัด และสำหรับอิซึกายะ โทชิโร่นี้นะครับก็จะเป็นประเภทโซต่อสู้มังกรฟ้า carry ลด def แช่แข็ง เป็นหนึ่งตัวละคร CC ที่สำคัญแล้วเราสามารถเล่นได้ยาวด้วย ถ้าใครยังไม่มีตัวละครอะไรเล่นนะครับแนะนำให้ทำตัวนี้ยาวๆได้เลยนะ แต่แค่ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดดาวอุปกรณ์พวกนี้ ซึ่งเก็บไว้อัปเกรดตัวละครหลักๆจะดีมากกว่านะครับส่วนพันธนาการของเขาอันแรกจะบวก Attack นะครับเพื่อนสมัยเด็กแต่เราต้องมีฮินาโมริอันที่ 2 บวก SP ก็เราต้องมีพวกตัวละคร SR ตัวละครอื่นๆนะครับแล้วก็อันที่ 3 อันนี้คู่กังยินก็จะบวก Attack ในส่วน skill ของเขา skill combo จงสถิตเหนือฟ้าเหมันฮิวรินมาลุอิซึกายะ โทชิโร่สร้าง damage ใส่ศัตรูแบบเดียวนะครับลดอัตราการ heal เป้าหมายลง 70% 1 รอบ และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 5% ของ SP สูงสุดใส่เป้าหมายเดียว ต่อเนื่องอีก 1 รอบ damage skill นะฮะจะอยู่ที่ 150% ผมอัพไป 40 นะครับก็บวกมา 400 ส่วน skill ที่ 2 นะครับ skill Fury Attack หรือ skill ท่าไม้ตายเลียวเซนกะอิซึกายะ โทชิโร่สร้าง damage ใส่ศัตรูแถวหน้าเป็นแนวกางเขน ลด def ของเป้าหมายลง 20%สุ่ม 2 คนจากในเป้าหมายโจมตี แบ่งเป็นมีโอกาส 25% ทำให้ติดสถานะแช่แข็งต่อเนื่อง 1 รอบ และหลังจากที่เราปลุกตื่นอาวุธเฉพาะจะเพิ่ม damage จำนวนมาก และเพิ่มจำนวนคนแช่แข็งเพิ่มค่า def ที่ลดลง ส่วนสถานะแช่แข็งนะครับก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ damage skill นี้จะอยู่ที่ 148.9%ถัดมา skill ที่3 passive ทั่วไป อันนี้ก็จะเพิ่ม SP หรือพลังชีวิตให้มากขึ้น และถัดมาอีกนะครับ skill ที่4 passive หลักหนุ่มอัจฉริยะ เมื่ออิซึกายะ โทชิโร่อยู่ในสนามเพิ่ม Attack แถวหลังฝ่ายพันธมิตรตัวละครสาย Attack และสายทักษะฝ่ายเล่าสร้าง damage ใส่ตัวละครสาย def ฝ่ายศัตรูเพิ่มเติม 15%แต่ณปัจจุบันตัวละครผมยังไม่ปลดล็อก skill นี้นะครับก็ 3 ดาวอยู่นะครับยังไม่วันที่ 8 คือได้ตัวละครมาปุ๊บก็เอามารีวิวเลยเนี่ยแหละนะครับผมส่วน 5 ดาวก็เพิ่ม damage 6 ดาวก็ลด damage ที่ได้รับลดลง และก็พรสวรรค์ของเขาหัวหน้าหน่วยที่ 10 ในโหมดไม่ใช่ arena จะอัพอัตราคิและอัตราต้านคิของตัวละครทุกตัว 0.8% สูงสุดเลเวล 5 นะฮะจะอยู่ที่ 2% กันเลยทีเดียว แต่จะทำอย่างนั้นได้ก็นานอยู่นะ <laughs> อัปเกรดดาวของตัวละครให้เต็มก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของโซนณปัจจุบันผมก็จะใช้เป็นโซต่อสู้ถลึงตาก่อนแล้วกัน เพื่อให้เห็น damage ของตัวละครนี้ให้มีบทบาทมากขึ้นในการเอาไป PVP เพื่อมาทดสอบให้เพื่อนดูนี่แหละ เราสามารถใส่อันอื่นๆได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ยานแห่งกระหน่ำผลของ skill Fury Attack ของตัวเองมีโอกาส 4.5% ที่จะทำให้เป้าหมายหลักติด stun แม้ก็ไปใส่นี่ก็ได้นะครับยานลบแจ่มแจ้งก็จะทำให้เรามีโอกาสติดแช่แข็งมากขึ้นมันขึ้นอยู่กับ soul ที่เรามีเนาะฉะนั้นผมก็เลยใส่แบบนี้ไปก่อนนั่นเองส่วนการจัดทีม PVP หรือการตี arena นะครับก็แนะนำให้เล่นตัวละครพื้นฐานไปก่อนได้เลยอาจจะเอาเข้าคู่กับมัตสึโมโตะใส่ยินเพิ่มเติมคุโรซุกิอิจิโกะดักคิเคมปาจิและก็ซันเงสึอันนี้เป็นทีมที่ผมใช้ไงถ้าไม่มีซันเงสึนะครับก็ใช้คุจิกิเบียวคุยะได้เลยเนาะแทนกันได้นะครับโยรุจิก็ดีนะเอามาเข้าคู่กันก็จะได้มีสายแท้งนิดนึงแต่ผมจะใช้เป็นทีมแบบนี้นั่นแหละงั้นก็เดี๋ยวเรามาลองสู้กันเลยดีกว่านะครับเอาเป็นคนนี้แล้วกันนะฮะขอดูก่อนนะครับเราได้เปิดก่อนเนาะคือตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยผมทำโซต่อสู้มังกรฟ้านะครับ4ดาว ก็จะทำให้ตัวละครพวกนี้นะครับสามารถใช้งาน skill ได้ก่อนเลย มาถึงใช้งาน skill นะฮะ ก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับทำ4ดาว โดนไปฮะครึ่งหลอด อิซึกายะโทชิโร่บอม ติดแข็งตัวกลางด้วย สับตัวล่างครับผม ติดโกลหนเข้าไปซิ ลดโกดลดโกด ติดขี้นะฮะติดขี้ ได้อยู่นะ โอ้โหโดน missile มานะครับเกือบตายอิจิโกะ ตาหน้าฮะ เทสกาเทนโชไปก่อนโอ้โห ขี้หล่นรัว หายไหมล่ะโอเคลดป้องกันนะครับ อิจิกะโทชิโร่ ป้าบป้าบ last shot นะฮะ MVP เป็นของเขาแต่ขึ้นมาหน่อย ยังมีตัวเลือกอีกหนึ่งใบขอเช็คก่อนนะครับว่าใคร speed เยอะกว่ากัน อันนี้เรา speed เยอะกว่านะครับก็มีโอกาสที่เราจะชนะแต่ถ้า speed น้อยกว่านะครับแน่นอนโอกาสแพ้ก็จะสูง <laughs> เพราะตัวละครค่อนข้างบางนะ ตัวอื่นยังไม่ได้อัพเยอะไงเฮ้ยติดโกลหนอยู่ซันยสึ โดนไปฮะแช่แข็งไหมอิซึกิยะโทชิโร่ บึ้ม เอ้ยแข็งด้วยตัวกลาง แล้วก็ลดกด ได้อยู่ตายไปอย่างน้อยหนึ่งตัว ไม่ตายแล้วตีมั่วครับผม โอ้โห skill น่าจะโดนหลายตัวนั่นน่ะดูจากทรงฮะ จึ๊บจึ๊บตันไหมโอ้โหตันด้วยนะ ติดใบไหม โชคดีหน่อยฮะ เคมปจิกับอิจิโกะไม่ติด แต่ skill ก็แรงมาก ใจเย็นลูกพี่ ติดใบตัวหน้ายังได้อยู่ ได้อยู่ติด skill combo หน่อย ไม่ติดเลยฮะ combo หายไป หายไป ยังรอดอีก เกินไปแล้วนะสาบ จึ๊บจึ๊บอย่างน้อยหนึ่งตัว โอเค ในเรื่องอยู่ ตายไปแล้ว สิยะถึกครับ <laughs> ถึกไม่ไหวหล่น เรียบร้อยครับ ยังมีตั๋วเหลืออีกหนึ่งใบ ลองเช็คอันนี้สิอันนี้เราได้เปิดก่อนนะครับเปิดก่อนก็มีใช้ไปกว่าครึ่ง <laughs> ปื๊บพายุหมุนเข้าไปฮะติดกลหนติดป้าย แล้วก็สับฟูบเลือดไหล แช่แข็งไป โอ้โหแช่แข็งตัวติดกลหน บ้าไปแล้ว โอ้ยทำไมไม่ลดโกรธตัวล่าง ถ้าลดโกรธตัวล่างนี้ได้เรื่องเลยนะโอกาสเราก็จะชนะเยอะสูง หายไปซะ หายไป2ตัวนะครับ จะไม่ให้เขาใช้ท่าไม่ตายเลยมันก็อะไรอยู่ ทำอะไรไม่ได้ฮะติดก็เลื่อน แกบอกเจ็บหนัก เทนโช กวาดแนวหลัง แล้วก็เคมปจิซัดนะครับหายไปแถบหนึ่ง เรียบร้อยครับผมโอ้เอาเรื่องและแน่นอนนะครับว่าตัวละครนี้เหมาะกับการไต่หอท้าทายขีดจำกัดผมจึงบอกว่าตัวละครนี้สามารถทำได้ยาวๆเลยนะครับฟรีบ เดินไหลไป ติดใบสักตัวอ๋อโคโลหนตัวหนึ่งก็ยังดี อันนี้ไม่ต้องติดแข็งก็ได้ แล้วก็สับไป ปั๊ม เอาไม่ตายแบบนี้ เจอฮิวแน่เลย ฮิวตัวไหนเนี่ย ฮิวตัวหลังก็ยังดี
そうか。ならば仕方あるまい。
แต่อยู่ยืนไหวครับ สเกียะ หล่น ไม่เต็มหลอด ซาลาคิสับไปก่อน สับหนึ่งฮิว ชึบ ชึบไม่ขี้เลยนี่ ฮะฮิวตัวเองปล่อยไปฮะ อ้อยเกือบตาย ให้เขายื้อก่อนนะเราจะได้แบบโดน damage แบบ soft สับไปแล้ว โอเค ไม่ตีสลักคินะฮะอย่างนี้ได้อยู่ บัม การกดหอแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับนี่ ซับซับ เรียบร้อยลดโกดไปฮะ คอมโบ จบครับผม ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับการรีวิวตัวละครอิซึคิยะ โทชิโร่ตัวละครระดับ SSR ตัวฟรี 1 ตัวนะครับที่น่าเล่นสามารถหาได้กันทุกคนนะครับถ้าเรา login ถึง 7 วันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเขาสามารถโหดได้มากกว่านี้นะครับถ้าเราอัปเกรดตัวละครถึง 4 ดาว มันจะมีความแตกต่างมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับยังไง part นี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับกับเกม BLEACH เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ซึ่งถ้าใครชอบเกมในนี้ลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับและถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ